ไปเขาก็คงถ่ายรูปกับ ทุกคนเป็นปกติอยู่แล้วค่ะเขาไม่น่าจะเครียดอะไร ถ่ายกับทุกคนเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เขาไม่เครียดเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเขาเลยอะค่ะ ยังไม่ได้คุยกับพี่เอเรื่องนี้เลยแต่เนยคิดว่าพี่เอเขาไม่เครียดเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเขาเลยอะค่ะคือเขาเป็นคนแบบว่า แหมเวลาไปเขาก็คงถ่ายรูปกับ ทุกคนเป็นปกติอยู่แล้วค่ะเขาไม่น่าจะเครียดอะไรถ่ายหมดถ่ายรูปกับพี่เอไหมคะจะถ่ายไหมคะคืออย่างเงี้ยเขาจะน่ารักฉะนั้นเนี่ยเนยคิดว่าเขาไม่ซีเรียสอะไรแล้วเขาก็ถ่ายกับทุกคนเป็นเรื่องปกติอะค่ะ คือต่อให้โยงก็ไม่น่าจะเกี่ยวใดๆอะค่ะคิดว่าไม่เกี่ยวเลย แต่เดี๋ยวค่อยโทรไปคุยกับแม่ก่อนว่าแม่ว่ายังไงบ้างแม่เครียดไหมแต่คิดว่าไม่เครียดอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ ชอบ enjoy ถ่ายรูปแล้วคนก็ถ่ายรูปกับเขาเยอะเป็นเรื่องปกติ ก็ไม่ตกใจนะอ้าวแม่อย่างนี้ก็แบบโอเค <laughs> แต่ไม่ได้ตกใจเพราะคิดว่า
แม่โดนงานเข้านิดนึง
ใช่งานเข้านิดหน่อยแต่ก็รู้ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรอะไรเงี้ยตาไหลค่ะช็อตเจ้าสาวออกมาแล้วก็เจ้าสาวก็ถามว่าพี่เนยร้องไห้ไหมร้องไม่เหลือ เนี่ยค่ะก็คือปลาบปลื้มงานนี้เป็นงานที่น้องเขาแบบ ตั้งใจมานานมากๆแล้วเป็นงานที่ลงทุนลงแรงรายละเอียดคือน้องค่อนข้างจะซีเรียสกับงานแต่งที่นี่มากๆค่ะก็คือถ้าพูดได้ก็คือเป็นงานแต่งงานในฝันเขาแหละเขาก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดแล้ววันนั้นมันอาทิตย์นั้นคือมันฟ้าฝนจริงๆค่ะเราต้องบอกเลยว่าวันนั้นเป็นวันเดียวที่ฟ้าเปิดแบบสุดๆแล้วแบบขนลุกเลยว่าแบบ น้องคิมบอกว่าแบบ หนูนะถ้าเกิดว่าแดดออกนะหนูจะ กลับไปแก้บนชุดใหญ่จากงานคิมอะค่ะคือพายุหนักมาก ก็แบบ ทุกอย่างเต็มแบบเป็นใจให้น้องจริงๆมากค่ะ สวยสวยมากสวยมากจริงด้วยความที่บรรยากาศเอยอะไรเอยชุดเอยความเป็นน้องคิมเอยหมากคิมเอยอะไรอย่างเงี้ยคือ มันสมบูรณ์แบบมากๆค่ะก็คิดว่าแบบเฮ้ยงานเขา complete แล้วดีใจน้ำตาไหลคือแบบ สิ่งที่เครียดมาทั้งหมดของน้องมันได้แบบสำเร็จแล้วแล้วก็ออกมาสวยงามมากๆมีน้องน่ารักน่ารักเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบ น่าจะเที่ยวกันก่อน โอเคขอบคุณค่ะ